เอกสารนะครับขอแสดงความจำนงต่ออปส
ไหนตรงไหนจุดไหน
นี่ครับตรงด้านนี้ด้านนี้ครับ
ผมมีอยู่แค่สองคนเองเหรอ
จากนั้น
โอ้เก้าอี้มันเป็นอย่างนี้
อ่าจากนั้นเข้าไปเข้าเข้าเข้าไปด้านในใช่ไหม อ่าเอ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 าคนหนึ่งมามาเลยมาเลย
มาอังกฤษ
เอาตัวอย่างเลย
นี่ตลอด หลังตรวจทำกันบ้านไหม ตรวจถูกไหมล่ะรู้เรื่องไหมเนี่ย
อ้าวพาไปเลยพาไปนั่น
ค่ะก็จะลงทะเบียนบ้านประชาชน แล้วก็สมุดบัญชี
อ่า
มีไหมเรามี
ใช้เป็นสมุดเหลือง เล่มเหลืองค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นสมุดบังคับก็ได้ค่ะแต่ว่าต้องให้เขาแบบรับรอง
อ่า
แล้วยังไงว่าสอนนั่งอยู่ข้างใน เออชารถตะโกยชา อ่าเดี๋ยวรอนิดนึงนะรอข้าวใช่ไหม ป้าไม่กลัวว่ามันจะข้าว ที่ความชื้นมัน ต้องอยู่
ครั้งที่สองที่ห้าสองนะคุณยายมีการหมดอายุนะครับ จากการตกวันมาครับ
อายุแล้วนี่
ปีห้าเจ็ดครับผม ปีห้าเจ็ดครับ
ยี่สามยี่สี่
ยี่สิบสี่นะครับหลังจากนั้นวัดสามครั้งนะครับท่านเราจะกดค่าเฉลี่ยนะครับยี่สิบสี่จุดสี่นะครับ ยี่สิบสี่จุดสี่นะครับคุณยาย
ได้ราคาเท่าไหร่ป้า
ยี่สิบสี่จุดสี่นะครับจากไป
เปอร์เซ็นต์นี่เป็นปกติของข้าวที่นี่เลย
ก็ค่อนข้างถ้าถ้าเกิดฝนไม่ตก
เออ
ครั้งแรกยี่สิบสี่จุดเก้านะคุณยาย
ก็ถือว่าป้าเขาก็ทำข้าวได้ดี จังหวัดเราก็ส่วนใหญ่จะอยู่ยี่สิบห้า แต่ถ้าฝนตกก็ต้องมียี่สิบแปดยี่สิบเก้าค่ะ จังหวะฝน
จากการที่เราประชุมแล้วเราก็อนุมัติไปแล้วก็อคสตกส่วนกลางเขาอนุมัติกลับมาแล้วครับเพียงแต่ว่าอยู่ในขั้นตอนกระบวนการของทางโรงสีที่เขาจะไปวางมัดจำทำสัญญาต่างๆครับ ผมว่าไม่ช้ากว่านะ ผมว่าไม่ช้ากว่าเลยนะครับลองบอกที่ไหนดูที่ว่าจังหวัดไหนเปิดก่อน นะครับเพราะว่าปีนี้มาล่าช้าจากส่วนกลางนะครับปีกายเนี่ยเป็นปีที่เปิดเร็วผมอยู่จันทบุรีผมเปิดตั้งแต่เดือนเดือนกันยานะครับ เวียดนามตลาดทุกตลาดในโลกนี้รัฐบาลไทยช่วยพี่น้องเกษตรกรซื้อข้าวราคาแพงเพื่อที่ท่านจะให้เกษตรกรได้เงินมากๆนะครับ
ไม่มากค่ะที่เหลือมันเยอะอะ
คราวนี้ที่เหลือมันเยอะเพราะเราปลูกเยอะ
ไม่ใช่ครับปีนี้
มันก็ไม่เยอะสามสิบไร่เนี่ย